สวัสดีครับ มาชมรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ ของงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ ของวันที่เนาะ 1 มกราเนาะครับเนาะ 1 กุมภาเนี่ยเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ 1 กุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเข้านี่เนาะครับ 29 เนาะครับเนาะ ข้างล่าง 48 เนาะครับเนี่ย รัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ มางวดนี้เนาะครับ งวดที่แล้วเข้าเลย เห็นบ่ครับนี่ งวดที่แล้ว 29 แล้วก็ 48 เนาะครับเนาะ เต็มๆ เนาะครับ งวดที่แล้ว มางวดนี้เนาะครับเนาะ 16 กุมภาพันธ์ นี่เนาะครับ มาเฮ็ดสองสูตร สามสูตรเนาะ มาสิใส่สูตรนี้กับนี้เนาะ งวดที่แล้วมันก็ชนกันแบบนี้เนาะครับเนาะ สามสูตร สูตรบนชนกันเนาะครับ ชน 789 เนาะครับ นี่ก็ชน 789 งวดนี้ก็ชน 456 เนาะครับเนาะ เราสิใส่สูตรนี้เนาะครับเนาะ ในเมื่อสองสูตรนี้ชนกัน เราก็ใส่อีกสูตรหนึ่งเนาะครับเนาะ 49 เนาะครับเนาะ เราสิจับตัวเด่นเลยดีกว่า เอาแต่ตัวเด่นอย่างเดียวเนาะครับเนาะ 4 5 20 ตัว 49 40 41 เนาะครับเนาะ 42 บัดนี้ 5 เนาะครับเนาะ 59 50 51 52 69 60 61 62 79 70 70 71 72 89 80 81 28 เนาะครับเนาะ เอาสิมาตัวเด่นเนาะครับเนาะ ตัดตัวเด่น ติด 0 เนาะครับ ติด 0 ติด 0 ติด 7 เนาะครับเนาะ ติด 1 ติด 0 40 เนาะครับเนาะ ติด 6
เอาแล้วแม่ตากผ้ากันเด้อ แม่ตากเครื่องก่อน บ่ มันจะสกปรก บ่แม่นแบบนั้น มาแม่นี่
ครบแล้วเนาะครับเนาะ
นั่งถ่าแม่อยู่นี่เด้อ เออ นั่งถ่าแม่อยู่นี่นะ นั่งถ่าแม่
ฟังคำเตือนเนาะครับ สูตรเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะครับเนาะ บ่ได้สนับสนุนในเล่นการพนันเนาะครับเนาะ สร้างคลิปมาเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะ บ่ได้สนับสนุนในเล่นการพนันเนาะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ เพราะว่าสร้างคลิปมาเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะ มีส่ำนี้เนาะครับ ตัวเน้นก็ที่วงเนาะครับเนาะ ตัวเน้นก็ที่วงไว้เนาะครับเนาะ พิจารณาให้ดีก่อนนำไปใช้เด้อครับ ฝากเบิ่งคลิปให้จบเด้อครับ เพื่อสะสมชั่วโมงเนาะครับเนาะ